สวัสดีครับ ผมเป็นผักครับ ผมโตมาในโรงเรือนพร้อมพี่น้องมากมาย แต่เขาไม่เคยพูดกับผมเลย แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ผมก็หิวน้ำขึ้นมาในทันที แล้วจู่ๆก็มีเจ้าเครื่องแปลกๆโผล่ขึ้นมา แล้วผมก็ได้กินน้ำอย่างชื่นใจ แต่เอ้า ไม่เห็นมีใครรดน้ำเลยนี่ แล้วน้ำมันมาได้ยังไงอะ
เครื่อง HandySense เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้วัด สภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็ควบคุมสภาพแวดล้อมเนี่ยให้มันเหมาะสมสำหรับคุณผัก HandySense เนี่ยมันประกอบด้วยเซ็นเซอร์นะครับอยู่ 4 ชนิดนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิ นะครับ เซ็นเซอร์ความชื้นในอากาศนะครับ เซ็นเซอร์ความชื้นในดิน แล้วก็เซ็นเซอร์แสง ซึ่งเซ็นเซอร์เหล่านี้เป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับการปลูกพืชนะครับ ฟังก์ชันมีแค่ 3 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันอะไรบ้างคือ ฟังก์ชันการควบคุมผ่านทางเซ็นเซอร์ เช่นเรื่องของความชื้นในดินเนี่ย ถ้าความชื้นในดินมันไม่พอหรือมันน้อยเกินไปเนี่ย ระบบหรือ HandySense อ่ะมันก็จะไปประมวลผลและสั่งการเรื่องของการให้น้ำหรือการรดน้ำนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ HandySense มีเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เรื่องของระบบ timer เช่นให้ปุ๋ยทุกวันจันทร์นะครับต่อสัปดาห์อย่างเงี้ย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมผ่านทางมือถือ เรามีมือถือเนี่ยเราสามารถควบคุมออนไลน์ได้ ผมสามารถสั่งการนะครับ ระบบรดน้ำหรือว่าระบบการให้ปุ๋ยต่างๆเนี่ยผ่านทางมือถือได้เลย ผมอยู่ที่ไหนของโลกที่มีอินเทอร์เน็ตผมก็สามารถใช้งาน ระบบของ HandySense ได้ครับ
เดิมก่อนใช้ระบบ HandySense เนี่ย ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เราใช้ระบบ มือถือ คือถือสายยางพอถือเดินเนี่ยมันก็ต้องใช้ เวลานะครับแล้วก็สิ้นเปลืองแรงงานแล้วก็บางครั้งให้น้ำเกินความจำเป็นนะครับแฉะไปหรือน้อยไป แต่พอมาใช้ระบบ HandySense เนี่ยเราประหยัดไปได้เลยเราไม่ต้องใช้คนงานเลยนะครับ ขณะเดียวกันปริมาณน้ำเนี่ยก็ได้ตามความต้องการของพืช ผลผลิตก็จะดีขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวตอนนี้ พอผลผลิตสูงขึ้นคุณภาพดีขึ้นรายได้ก็จะสูงขึ้น
HandySense เนี่ยนะครับเขาเป็นเหมือนแบบผู้ช่วยเราเลยนะ คือใช้ สมาร์ทโฟนนะครับในการสั่งเรื่องของระบบเปิดน้ำนะครับอัตโนมัตินะครับถ้าเราไม่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยตัว timer เขาก็จะเป็นตัวทำงานตามเวลาที่เรากำหนดไว้อยู่แล้ว
HandySense นะมันจะช่วยประหยัดเวลาของเราคือว่ามันสามารถที่จะสั่งงานในการเลี้ยงได้เลย เราจะรู้เลยว่าน้ำจะเปลี่ยนไหม หรือระบบดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไงเพื่อได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที เราจะสั่งงานทางสมาร์ทโฟนค่ะ ถามว่ามันจะยากยุ่งยากกับการใช้งานไหมมันไม่ยาก อย่างคุณแม่เนี่ยอายุเยอะแล้วก็ยังสามารถเรียนรู้ได้เลย ง่ายนะไม่ยาก
สิ่งที่เราจะทำหรือ HandySense จะทำคือเราจะสร้าง Open Innovation หรือเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีเปิดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ คือไม่มีข้อจำกัดทุกอย่างเราจะเปิดเป็น Open แล้วก็ฟรีหมด 1 คือต้นทุนถูกลง 2 คือ มันไม่จำกัดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง